ใครอ่ะ
ผมไม่ได้
นาย นายต่อยเราทำไมอ่ะ
ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
นายแก้มเราข้างซ้ายมันเจ็บ
มีใครขายเพชรเจนบ้างครับ
เจ็บตรงไหนครับ
เราขอแค่นอนเตียงได้ไหมอ่ะต้อง
รับเพชรเจรับเพชรเจ
สองแสน
ได้ครับ เลขอะไรครับ
เลขเก้าศูนย์สี่ค่ะ สามสิบบาทรักษา
รับเพชรเจครับมีใครขายเพชรเจนบ้าง
ทุกโรค
ขายขาย
อันนี้ใครอะ
ขายใบเบเม็ดหนึ่งครับมีใครรับไหม
ป๋องแปง
เม็ดละแสนห้าครับ รับเลย
โอ้โห
ฮะ
ชื่อป๋องแปงครับ
ขายใบเบฟ้าเม็ดละสองแสนสาม
ใช่ครับ
ชื่อน่ารักเวอร์ถอดหน้ากากได้ไหม
อ่ะผมเอาผมเอาไวเบฟ้าเอามามา กระเป๋าอะไรครับ
ใครเอานะครับ
ผมผมผม
เลขอะไรครับเลขอะไร
น้องหัวจ้า
เฮ้ย อยู่ไดมอนด์เฮดด้วย
เพิ่งเข้าครับเพิ่งมาใหม่
พี่ชื่ออะไรอ่ะ พี่ชื่อปงแปงจริงเหรอ
ใช่ครับป๋องแปงเองครับ
อุ้ย ชื่อของจองจัดปงปงกับปงแปง
ชื่ออะไรนะครับ
ปงปง
ปงปงเหรอครับ
ปงปงกับปงแปงพี่รับหนูเป็นน้องหรือเปล่า หนูมีความสามารถพิเศษเยอะแยะ
ทำอะไรครับ
หนูมีความสามารถพิเศษเยอะแยะ
ทำอะไรเป็นบ้างครับ
หนูขายพวงมาลัย
ยังไง
ซื้อไหมครับ ซื้อไหมครับ ไม่พี่ขายออกอยู่แล้ว
ขายออก ใช่
พี่ชื่ออะไรชื่อปงแปงจริงเหรอ
นะครับป๋องแปง
คนไหนครับ มีมีใครขายใบเบฟ้าไหมครับ
มี
อะไรนะพี่ว่าอะไรนะ
มีอะไรขายไหมครับ
สองแสนเจ็ดครับเอาไหมมีสอง
มามานี่มานี่มานี่
กันแตก
เหล็กแพ็คไหมครับ มีใครรับเหล็กแพ็คไหม
มีสอง
สองแสนห้าได้ไหม
รับครับรับ
สองแสนหกไปผม
รับครับ
นี่
คุณมาขายผมก่อนใช่ปะคุณมาขายผมก่อนใช่ปะคุณมาขายผมก่อนใช่ปะ
ครับรับเหล็กพูดก่อนครับรับเหล็กครับ
อะไรนะครับ
คนไหนรับ
ผมมีใครใครรับเหล็กแพ็คครับ
รับครับรับครับ
มีเลขใครครับพี่
พี่ไม่มีตังค์ซื้ออะพี่ขอได้ปะ
ว่าไงลูก
โอ้ระดับพี่ไม่มีตังค์ซื้อ พี่ชายพี่ชายเป็นแก๊งใหญ่
เอาเงินแดงที่เลยไป
แก๊งใหญ่อะไรครับ แก๊งพี่เพิ่งโดน
ขายเลยครับหมื่นแปดครับหมื่นแปดใครซื้อไหมครับ
ไม่ซื้อครับ ขายกันแตกครับ ขายกันแตกครับ
ขายหมื่นหกครับหมื่นหก
ไอยหากันแตกครับขายขายหากันแตกครับ
ดีขึ้นหรือยังคะ
น้อง ป่งแป้งขายกันแตกอะไรนะครับ
ปงครับปงปงครับ
ดีขึ้นหรือยังคะดีขึ้นหรือยัง
ปงปง
คุยกับใครครับ
คุยกับคุณอะ
คุณไหนอะ
อุ้ยมีห่วงใยกันด้วย
ไม่ไม่ใช่เขาไม่ใช่ถามเฉย
อุ้ยพี่เอาดี
ๆไม่ใช่เขาไม่ใช่ถามเฉยๆเขาไม่ใช่
มีห่วงใยกันด้วย
จริงปะเขาบอกว่าพี่ฮอตเกินนะช่วงเนี้ยเขาบอกอะ
จริงเหรอพี่ฮอตจริงเหรอ
ใช่ พี่ตัวหอมด้วยไงเขาบอกอะเขาเลยอยากกอดพี่อะเขาเลยอยากซบพี่อะเองว่าเองว่าจริงปะ
ขอพิสูจน์
เองเองลองไปถามเขาดิเองลองไปถามเขาดิเองลองไปถามเขาดิเองดมเองดมอะไรเองดมอะไรดมเสื้อพี่เหรอแต่ว่าพี่ไม่ได้ฉีดมาแล้ววันนี้พี่ฉีดกลิ่นอันนี้มาเต่าเหยียบโลกอะ
โอเคเขาอยู่ไหน
ไง นู่นนู่นโอ้โห เดินมั่วเลย
ขอโทษได้ไหมล่ะ
<laughs>
พี่พูดอย่างนี้กับพี่ชายหนูพี่มีใจหรือเปล่านี่ พี่มีใจหรือเปล่า ใช่เหรอเขางอมเหรอแล้วพี่รู้ได้ยังไงว่าเขางอม แล้วพี่รู้ได้ยังไง
ว่าไปว่าไปว่าไป
เขางอม
ว่าไปไว้ว่าไป คนสวยของพี่ว่าไป
ไม่ไม่พี่หน้าตาเขาไม่รับแขกอยู่แล้ว
ฮะ
ใช่ใช่หน้าตาเขาไม่รับแขกอยู่แล้ว
พี่รับแต่ขาประจำครับพี่ไม่ค่อยรับแขกใหม่หรอกนะเอาจริงๆอะแต่เขายังไม่เคยลองกับพี่ไงเขาก็เป็นได้แค่แขกแบบแขกอะเขาเป็นได้แค่แขกอะ
ลองอะไรคะ อันนี้หมายถึงลองอะไรหรอ
ขาประจ
หนูเป็นแม่เราไม่รู้แต่หนูเป็น
พี่รับแค่ขาประจำ
นี่คือต้องเป็นยังไงคะ
แม่เราต้องได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ส่งโลมาครับ ถ้ามันไกลก็เดี๋ยวไปแต่ว่าถ้ามัน
อะไร อันนี้คือจิมโดเนทเหรอ
ฮะอะไรนะน้องพูดว่าอะไรนะ
มาเหรอ
พูดว่าอะไรนะ เมื่อกี้เอ็งพูดว่าอะไรนะน้อง
หยอกเล่นหนูหยอกเล่น
จิตโดเนทใช่ไหมพี่ได้ยินไม่ผิดใช่ไหมจิตโดเนทใช่ไหม
แต่พี่สาวมีใจใช่ไหมนี่ใช่ไหมพี่สาวมีใจใช่ไหม
พี่ไม่ค่อยรับแขกใหม่หนูเอาดีๆขายพี่ดีๆหน่อย
ก็เนี่ยให้พี่เขาเป็นขาประจำ
ขาประจำก็ต้องจ่ายค่าเมมก่อนไง
ขาประจำนี้แสดงว่าปกติมีแบบหลายคนอะไรอย่างงี้ป่ะ ถึงเรียกว่าขาประจำหรือยังไงอ่ะ
เอา
โอ้ยอันนี้ต้องเล่นเองแล้ว
เขา เขา เอาเขาก็ต้องรับคงรับแขกมันก็ต้องมีหลายคนอยู่แล้วป่ะครับใช่ป่ะน้องจริงป่ะ
ไปหน้าเลยไปหน้าเลย กลัวกลัวกลัว
ก็ก็
แล้วพี่ไปทำแบบ
มันมันมันอยู่แล้วน้องมันคือคนมารับไม่ได้อ่ะคนมารับไม่ได้มันก็ต้องรับไม่ได้เว้ยเราต้องหาคนที่รับเราได้ไง
ทรงแล้วเขา
ใช่ไหมล่ะ
มีใจ
คนเราก็ต้องหาคนที่รักเราจริงไง
เขามีใจโชว์
มีใจอะไร
แต่ไม่รู้เขามีหมูอ่ะเขารวย
เขารู้แต่เขาขี้งกพี่ก็ไม่ค่อยชอบหรอกพี่ชอบผู้หญิงแบบใจปั้มอ่ะแต่พี่ไม่มีใจไง
พี่เป็นคนพิการเนาะ
ฮะเออ
ไม่มีหัวใจ
เพราะหัวใจพี่อ่ะ
คือ
มันโดนสโบสเซสไปแล้ว
คือไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่มาเป็นพี่มาเป็นพี่ชายหนูก็ได้
อะไรนะ
กระเป๋า
พี่มาเป็นพี่ชาย
หนูรวยปะล่ะ
หนูไม่รวย
หนูไม่รวยหนูก็คุยกับพี่ยากหน่อยนะเอาจริงอ่ะ
แกไม่คุย
เท่าไหร่ครับทั้งหมดสามหมื่นเป้า
น้องแสนหนึ่งได้ไหม
พี่ใช่คนซื้อของไหมนี่
อ๋อได้ได้
พี่ขอแสนหนึ่งได้ไหมล่ะ
ไม่มีตังค์
ฮัลโหลแจ็คเพื่อน มีคนฝากของมาให้เลขอะไรเพื่อน
อะไร
เลขอะไร
หนึ่งศูนย์แปดเจ็ด
โอ้มีคนฝากของมาให้ยังมาขอตังค์เด็กน้อยตาดำๆ
งานเอ็นมันก็อย่างเงี้ยแหละน้อง <laughs> มันก็มีทุกวันแหละน้อง
ผม
พี่ก็ได้ทุกวันแหละงานองค์งานเอ็นอ่ะมันก็มีบ้างเขาติดไง
ทำงานเองเหรอ
พี่ก็บอกแล้วว่าแบบพี่แบบพอดีพี่มันแบบเป็นคนที่กล้ามมันใหญ่
เอาดี พี่เป็นเด็กเอ็นเหรอ พี่ หนูอยากเป็นแม่เรา
กล้ามพี่มันใหญ่ไงเองชอบไหมล่ะกล้ามใหญ่ๆกล้ามใหญ่ๆแบบเนี้ย ชอบ
พี่ดูกามจัดเลยอ่ะ
กามอะไรน้องพี่ออกกำลังกายให้ดูเนี่ยโอ้เบ่งกงเบ่งกล้ามบอกพี่กามที่พี่ยังไม่ได้ถอดเสื้อผ้าเลย กามอะไร
พี่ดูกามอ่ะถึงว่าพี่ผู้หญิงเขาไม่เอา
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับไอ้ครับมีใครซื้อเหล็กไหมครับ หมื่นเจ็ดครับหมื่นเจ็ดครับไอ้
โอ้ซื้อหมื่นสี่ครับน้อง
ไอ้ไอ้มีใครซื้อเหล็ก
โอ้ยหมื่นสี่ใครเขาจะขายให้พี่แล้ว
เอ้า พี่ก็ซื้อมาร้อยกล่องอะวันนั้นอะหมื่นสี่
โอ้ถ้าตอนนั้นก็ได้แต่ถ้าหลังอัพแพดน่าจะไม่ได้แล้ว
อะไรอะก็พี่ก็ซื้อหลังอัพแพดเนี่ย
ใช่เหรอมีคนขาย
พี่ซื้อเมื่อวานเนี่ย
โอ้ยพี่ดูดีจัง
ทำไมอะ
เขาราคามันขึ้นแล้วราคามันขึ้นตาม
เอางี้เอางี้
ของใหม่
ถ้าเองจะเป็นน้องพี่อะเองไปหาผู้หญิงรวยๆมาให้พี่สองคนได้ปะ
ผู้หญิงรวย
เออเองไปประหลอกมาได้ปะแบบว่า บอกว่า
ๆโอ้ยพี่แชร์คำว่าประหลอก
ใช่มันก็ต้องประหลอกกันไง
ประหลอกมา
ใช่ ถ้าเป็นน้องพี่เนี่ย
พี่จะไปหาใครวะ
หาแบบ
จะไปหาใครให้พี่วะ
อะไรเป็นเรื่องอะไร
ความสามารถเองไม่มีอ่ะ
รู้ได้ไงวะ
ฮะ เองไม่มีความสามารถไง
หนูไม่มีความสามารถขนาดนั้นเลย
ได้ครับได้ได้
ขนาดหนูจะดิวพี่ให้พี่ผู้หญิงเมื่อกี้หนูยัง
อ่ะงั้นเองไปดิวให้พี่สำเร็จนะอ่ะงี้เองดิวให้พี่สำเร็จโอเคปะ
ได้สักสองล้านไม่ล่ะถ้าหนูดิวพี่ให้ผู้หญิงอ่ะ
ถ้าเขาให้เองนะถ้าเขาให้ตังค์มาเองเอาไปครึ่งหนึ่ง
มันก็ต้องมีค่าเหนื่อย
ไปน้องชาย
พี่ชาย
อ้าวสวัสดีครับพี่ชาย
นี่ครับน้อง เองจะซื้ออะไรวะซื้อซื้อดิซื้อดิ
เฮ้ยผมไม่กล้าตัดหน้าพี่ชายหรอก
ไม่กูไม่ได้ซื้อกูคุยกันเฉย
พี่ชายซื้ออะไรครับพี่
เอา obsidian ครับ
เสียซื้ออะไรครับอุ้ยแป๊บนึงครับเสียแบบยืนรอตรงนี้แป๊บ
ๆครับเสียบอกเลยครับเสียด้วยเวลาคุยกับผู้ชายอ่ะเวลาคุยกับผู้ชายจะขายของอะครับเสียด้วยคุยกับครับเสียด้วย ได้เลยครับเสียโอเคปะเราเจอครับเสีย
เสียเป่าอะไรครับเสีย
ใครอะคนตายเขื่อรอ
หกเจ็ดหนึ่งครับผม
ครับเสีย
หกเจ็ดหนึ่ง
สวย
เสียหนูมีสี่สิบสี่อันเสียเอาหมดเลยมา
ไอ้เขื่อมั้ง
มีกี่อันนะ
ครับเสีย
สี่สิบสี่อัน
ครับเสียด้วยดิ
เอาหมดเลยครับ
ใช่ปะ
ได้เลยค่ะเสีย
กระเป๋าเก้าศูนย์สี่ครับเสีย
เออ
เดี๋ยวกดตังค์ให้ครับ
เสียเสียเอาอีกไหมครับ
รับพี่เจครับ
อุ้ยเอาดีพี่ได้แนวทางหาตังค์เพิ่มแล้ว
เออแล้วเหนื่อยทำไมเนี่ย เป็นคนกลางวะเนี่ย
เหล็กครับมีใครซื้อเหล็กแพ็คไหมครับ
ไอ้หนุ่มมีข้าวมีมี
เป่าเก้าศูนย์สี่ครับเสีย
สวยลำไปคนสวย
ขอบคุณครับเสียเสียเอาอีกเป้าเสีย
ได้เลยครับผม
หนูน่าจะได้อีกประมาณสี่สิบกว่าอันครับ
ครับเสีย
ได้ได้ได้ครับได้ครับไปทำมานะ
โอเคครับเสียขอบคุณครับ
สวยเอ็งรวยยังเอ็งรวยยังแบ่งมาให้พี่สองหมื่นดิสองหมื่น
รวย
สองหมื่น
เนี่ยมาเพื่อถ่ายตังค์
หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดเจ็ด โอเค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 เอ้ยรวยนี่เองขาย obsidian ไง
เอางี้เดียวกัน
ไม่เองไอ้ครับเสียเขาจะซื้ออะไรกันเนี่ยเสียเขาจะซื้ออะไรกันเนี่ยเสีย
เขาไดมอนด์เฮดมาให้หนู
เสียเขาจะขายอะไรเนี่ยเสียเขาจะซื้ออะไรเนี่ย
โก สโตเหรอไม่มีเลยครับเสีย แต่ว่า
ทองอ่ะทองมีเปล่า
ทองมีครับเสียแล้ว
ไป
อ่า